เปิดอาชีพใหม่ บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์หลังถูกช่องปลด ชีวิตพลิกโกอินเตอร์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นข่าวใหญ่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อช่องหลากสีนั้นได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าแลบนักแสดงดัง บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์โดยระบุข้อความว่าช่อง เจ็ด เอช ดี ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด ซี เอช เจ็ด เอช ดี วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่างไรก็ดีหลังจากที่หนุ่มบิ๊กเอ็มได้ถูกปลดนั้น ข่าวคราวก็เงียบหายไปกว่า สิบสี่ วัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาบิ๊กเอ็มนั้นก็ไม่ปล่อยให้รอนาน ประกาศข่าวดีกลางโซเชียล โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า I'm back everyone with thirty-three twenty-seven dot zero one dot twenty twenty-three The new beginning start now กลับมาแล้วนะทุกคนกับ สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งจุดสองพันยี่สิบสาม การเริ่มต้นใหม่เริ่มแล้วตอนนี้ ท่ามกลางแฟนๆที่ลุ้นว่าข่าวดีนั้นคืออะไร ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวถือโอกาสดีเข้าพบผู้ใหญ่ของทางวิกหมอชิต งานนี้ก็มีพี่ๆน้องๆในสังกัดออกมาถ่ายรูปกับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์เจ้าตัวไม่ลืมโพสต์ซึ้งผ่าน ไอ จี ว่าไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมา คนในครอบครัวคือคนแรกที่รักและอยู่เคียงข้างเราเสมอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ผมก้าวออกจากบ้าน พี่น้องทุกคนก็รักและให้กำลังใจผมเสมอมา วันนี้ผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ และคำอวยพรจากผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกท่าน รวมถึงพี่น้องช่อง เจ็ด เอช ดี เยอะมากครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมจนผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆครับ ยอมรับว่าใจหาย เพราะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่พอได้เห็นรอยยิ้มและการต้อนรับของพี่ๆทุกคน ผมก็ได้รับรู้ว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราอยู่ในใจของทุกคนเสมอ ขอบคุณแฟนๆช่อง เจ็ด ด้วยนะครับ วันหนึ่งผมจะกลับมาหาทุกคนนะครับ Home is away home ซี เอช เจ็ด เอช ดี และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาชีพใหม่ของ Big M หลังโดนช่องดังปลดฟ้าผ่า ล่าสุดมีงานร้องเพลงแล้ว โดยหลายคนคงทราบกันดีว่า Big M นั้นร้องเพลงโชว์อยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สิบเก้า มีนาคมนี้ เจอกันที่สบายดีเฟส นอร์โค แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ นะครับ Buy your ticket now at w w w dot sabaidifest dot com Use promo code บิ๊กเอ็ม ซึ่งงานนี้ดูเหมือนว่าหนุ่ม Big M จะโกอินเตอร์ไปแสดงงานที่ต่างประเทศถึงแคลิฟอร์เนียที่อเมริกาเลยทีเดียวเชียว